สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะเด็กๆ EP นี้เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วคะ ใช่แล้วค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 11 แล้วนะคะเด็กๆ ซึ่งยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องทศนิยมอยู่นะ ส่วนหัวข้อวันนี้นะคะที่เราจะมาเรียนรู้นะคะ นั่นก็คือเรื่องการหาผลคูณของทศนิยมกับจำนวนนับ โดยการตั้งคูณนะคะเด็กๆ ซึ่งแตกต่างจาก เรื่อง ที่แล้วนะคะ อย่างไรเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันแบบจริงจังนะคะ คุณครูอยากจะขอทบทวนการคูณทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนนะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่คุณครูได้สอนเด็กๆไว้ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาทบทวนความรู้กันนะคะ เด็กๆ พิจารณาการหาผลคูณของ 5 คูณ 0.53 นะคะเด็กๆ ค่ะหาผลคูณของ 5 คูณ 0.53 นะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนนะคะ นักเรียนขาก่อนที่เราจะไปแสดงวิธีทำนะคะครูอยากให้หนูสังเกตนะคะ ตัวตั้งกับตัวคูณนะคะ ตัวตั้งเป็นเลข 5 เป็นจำนวนนับใช่ไหมคะ ตัวคูณเป็นทศนิยมใช่ไหมคะเด็กๆ การ ใช้ความสัมพันธ์ ของทศนิยมนะคะ เราจะเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนั่นก็คือจะได้อย่างไรคะ จะได้เป็น 0.53 เท่ากับ เศษ 53 ส่วนด้วย 100 ใช่ไหมคะ ส่วนด้วย 100 เนื่องจากอะไรคะ เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้น จะได้เศษ 53 ส่วนด้วย 100 นะคะเด็กๆ ค่ะ ไปดูวิธีทำค่ะ บรรทัดแรกนะคะ5คูณ 0.53 เท่ากับ 5 คูณเศษ 53 ส่วนด้วย 100 นะคะเด็กๆ ผลคูณได้เท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ เราก็จะนำจำนวนนับคูณกับ 53 ก่อนนะคะเด็กๆ และส่วนด้วย 100 นะคะ ผลคูณค่ะ ได้เท่ากับ 265 ส่วนด้วย 100 นะคะ ถามว่าตอบเลยไหม ยังนะจ๊ะเด็กๆ ยังไม่ได้ตอบนะคะ เราจะต้องตอบให้อยู่ในรูปของ ทศนิยมนะคะเด็กๆ สังเกตค่ะ เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ เอ้ย ขออภัยค่ะ เป็นส่วนร้อยใช่ไหมคะเด็กๆ ส่วนร้อยตรงนี้เราจะต้อง ทำให้อยู่ในรูปของทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 2 ตำแหน่งนั่นเองค่ะ เราก็จะได้คำตอบเป็น 2.65 นะคะเด็กๆ ค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบ 2.65 นั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ในส่วนของเรื่องการหาผลคูณของทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ โดยการตั้งคูณนี้นะคะเด็กๆ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ ซึ่งสอนโดยคุณครูสุนัชชานะคะ ซึ่งอยู่ในโครงการของโปรเจกต์ 14 นะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะเรายังคงอยู่กับการหาผลคูณของทศนิยมกับจำนวนนับกันนะคะ ที่ผ่านมาเราหาผลคูณโดยใช้วิธีอะไรบ้างคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะนักเรียนเราใช้วิธีการบวกทศนิยมซ้ำๆนะคะ และเราก็หาผลคูณของทศนิยมกับจำนวนนับ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนกันไปใช่ไหมคะ แล้วยังมีวิธีการหาผลคูณวิธีอื่นอีกไหมคะ แน่นอนค่ะนักเรียน การหาผลคูณที่เรามักจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ ก็คือการตั้งคูณค่ะ จำได้ไหมคะว่าการตั้งคูณหน้าตาเป็นอย่างไร ดังนั้นนะคะในวันนี้ค่ะเราจะหาผลคูณของทศนิยมกับจำนวนนับ โดยการตั้งคูณกันค่ะ ซึ่งโจทย์ที่ครูจะให้วันนี้นะคะ ไม่ยากเลย ขอเพียงแค่นักเรียนตั้งใจนะคะ ครูเชื่อว่าทุกคนทำได้อย่างแน่นอนค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาการหาผลคูณของ 4 คูณ 1.43 ค่ะ นักเรียนคะในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราเคยพูดถึงการหาผลคูณของทศนิยมกับจำนวนนับ โดยใช้วิธีการบวกซ้ำๆกันไปใช่ไหมคะไหนนักเรียนลองบอกครูสิคะว่า 4 คูณ 1.43 หาคำตอบโดยการบวกซ้ำๆได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน ทำได้โดยนำ 1.43 นะคะ บวกซ้ำๆกันทั้งหมด 4 จำนวนค่ะ ต่อไปให้นักเรียนดูตารางการบวกทศนิยมต่อไปนี้นะคะ ด้านนี้เลยค่ะนักเรียน เราจะหาผลบวกของจำนวนในแต่ละหลักกันนะคะนักเรียน โดยเริ่มจากหลักส่วนร้อยก่อนค่ะ หลักส่วนร้อยนะคะ คิดจากนำ 0.03 นะคะ บวกกัน 4 จำนวนค่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนได้เท่ากับ4คูณ 0.03 หรือ4คูณ3ส่วนร้อยค่ะ4คูณ3ส่วนร้อยเท่ากับเท่าไหร่คะ4 3 12ใช่ไหมคะจะได้เท่ากับ12ส่วนร้อยค่ะ12ส่วนร้อยนะคะคิดเป็น1ส่วน10กับอีก2ส่วนร้อยค่ะนักเรียนเราจะเขียนเลข2ในหลักส่วนร้อยและทด1นะคะในหลักส่วน10แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปหาผลบวกในหลักส่วน10กันบ้างค่ะ หลักส่วน10นะคะคิดได้จากนำ 0.4 ค่ะบวกกันทั้งหมด4จำนวนนะคะ 0.4 บวกกัน4จำนวนเท่ากับ4คูณ 0.4 หรือ4คูณ4ส่วน10ใช่ไหมคะ นักเรียนคะ4คูณ4ส่วน10เท่ากับ16ส่วน10ค่ะรวมกับตัวทดอีก1ส่วน10นะคะจะได้เป็น17ส่วน10ใช่ไหมคะนักเรียนคะ17ส่วน10หมายความว่าอย่างไรคะ17ส่วน10ก็คือ1หน่วยกับอีก7ส่วน10นะคะนักเรียนคะเราจะเขียน7ในหลักส่วน10แบบนี้นะคะแล้วก็ทด1ในหลักหน่วยแบบนี้ค่ะ และสุดท้ายค่ะเราจะไปหาผลบวกในหลักหน่วยนะคะผลบวกในหลักหน่วยนะคะคิดได้จากนำ1นะคะบวกกันทั้งหมด4จำนวนค่ะ1บวกกัน4จำนวนเท่ากับ4คูณ1หรือ4คูณ1หน่วยใช่ไหมคะ4คูณ1หน่วยเท่ากับ4หน่วยนะคะรวมกับตัวทดอีก1หน่วยเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นกี่หน่วยคะเมื่อรวมตัวทดแล้ว ใช่แล้วค่ะได้เป็น5หน่วยนะคะเราก็จะเขียน5ในหลักหน่วยแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นักเรียนเห็นตัวเลขในแต่ละหลักแล้วตอบครูได้หรือยังคะว่า4คูณ 1.43 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ถ้าลองอ่านตัวเลขนะคะจากตารางนี้นะคะก็จะได้คำตอบเท่ากับ 5.72 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเขียนแสดงการหาผลคูณในแนวตั้งได้แบบนี้นะคะ ไปเลยค่ะไปช่วยกันหาผลคูณในแต่ละหลักเลยค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะเราจะหาผลคูณในแต่ละหลักค่ะเริ่มต้นจากคูณในหลักส่วนร้อยก่อนนะคะ4คูณกับ3ส่วนร้อยได้กี่ส่วนร้อยคะ4 3 12ใช่ไหมคะก็จะได้เท่ากับ12ส่วนร้อยค่ะซึ่ง12ส่วนร้อยนะคะก็คือ1ส่วน10กับอีก2ส่วนร้อยใช่ไหมคะเราจะเขียน2ในหลักส่วนร้อยและทด1ในหลักส่วน10แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็คูณในหลักส่วน 10 กันบ้างค่ะ 4 คูณ 4 ส่วน 10 ได้กี่ส่วน 10 คะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน 4 4 16 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะได้ 16 ส่วน 10 ค่ะ รวมกับตัวทดอีก 1 ส่วน 10 เป็น 17 ส่วน 10 ค่ะนักเรียน 17 ส่วน 10 ก็คือ 1 หน่วยกับอีก 7 ส่วน 10 นะคะ เราก็จะเขียน 7 ในหลักส่วน 10 และทด 1 ในหลักหน่วยแบบนี้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ เราจะคูณในหลักหน่วยค่ะ 4 คูณ 1 หน่วยได้กี่หน่วยคะ 4 1 4 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับ 4 หน่วยค่ะ 4 หน่วยรวมกับตัวทดอีก 1 หน่วยเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นกี่หน่วยคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน เป็น 5 หน่วยนะคะ เราก็จะเขียน 5 ในหลักหน่วยแบบนี้ค่ะ 4 คูณ 1.43 ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 5.72 นั่นเองค่ะ เราลองไปช่วยกันพิจารณาการหาผลคูณของทศนิยมกับจำนวนนับ โดยการตั้งคูณกันเพิ่มเติมดีไหมคะนักเรียน พร้อมไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนช่วยกันพิจารณาการหาผลคูณของ 0.267 คูณกับ 38 ค่ะ นักเรียนคะการคูณทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ เราอาจใช้วิธีการเดียวกันกับการคูณจำนวนนับกับจำนวนนับค่ะ ไปดูกันนะคะว่าวิธีการนั้นคืออะไรค่ะ นักเรียนลองหาผลคูณโดยใช้สมบัติการแจกแจงค่ะ ซึ่งสมบัติการแจกแจงนะคะที่เราเคยเรียนกันมา ก็คือการกระจายจำนวนหนึ่งตามค่าประจำหลักใช่ไหมคะ แล้วนำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะเราจึงนำผลคูณที่ได้มาบวกกัน นักเรียนดูจำนวนต่อไปนี้นะคะ นักเรียนคะ 38 สามารถกระจายได้เป็น 8 บวก 30 ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะเราจะแจกแจง 0.267 เข้าไปคูณกับ 8 บวก 30 นะคะ จะได้ดังนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ครูจะใช้สมบัติการสลับที่ของการคูณนะคะ เพื่อให้นักเรียนเห็นว่า เวลาที่เรานำมาตั้งคูณในแนวตั้งนะคะ เราสามารถทำได้อย่างไร ครูจะเขียนแสดงการหาผลคูณในแนวตั้งได้แบบนี้เลยนะคะ นักเรียนดูนะคะว่าในบรรทัดแรกของการหาผลคูณนะคะ ได้มาจากการที่เรานำ 8 คูณกับ 0.267 ค่ะ 8 คูณ 0.267 ได้เท่ากับ 2.136 ค่ะ และอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ เป็นการหาผลคูณของ 30 คูณ 0.267 ค่ะ 30 คูณ 0.267 ได้คำตอบเท่ากับ 8.010 ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำผลคูณของทั้งสองบรรทัดนะคะมารวมกัน 2.136 บวกกับ 8.010 ได้ผลบวกเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้เท่ากับ 10.146 ค่ะ ดังนั้นนะคะ 0.267 คูณกับ 38 จึงได้ผลคูณเท่ากับ 10.146 ค่ะ นักเรียนคะนักเรียนเห็นไหมคะว่า การคูณทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ เราสามารถใช้วิธีการเดียวกันกับการคูณจำนวนนับกับจำนวนนับค่ะ โดยเรานะคะอาจกระจายจำนวนหนึ่งตามค่าประจำหลักค่ะ แล้วนำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่ง จากนั้นนะคะเราจึงนำผลคูณมาบวกกันค่ะ นักเรียนคะแล้วนักเรียนได้ข้อสังเกตอะไรจากการหาผลคูณเมื่อสักครู่บ้างคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน ผลคูณของจำนวนนับกับทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ก็จะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งค่ะ ผลคูณของจำนวนนับกับทศนิยม 2 ตำแหน่ง ก็จะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งค่ะ แสดงว่าผลคูณของจำนวนนับกับทศนิยม 3 ตำแหน่ง ก็จะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ครูอยากให้นักเรียนลองแสดงวิธีการหาผลคูณด้วยตัวเองนะคะ นักเรียนลองคิดแล้วก็ลองทำด้วยตัวเองก่อนนะคะ ในแต่ละข้อนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำนะคะ นักเรียนสามารถคาดเดาคำตอบไว้ก่อนได้เลยค่ะว่า ผลคูณที่นักเรียนหาได้นะคะ จะได้ผลคูณเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง และทุกครั้งที่นักเรียนหาผลคูณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญค่ะนักเรียน อย่าลืมพิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบก่อนนะคะ พร้อมไหมคะนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วไปดูตัวอย่างโจทย์เพิ่มเติมกันเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ ให้นักเรียนหาผลคูณของ 9 คูณ 5.3 เราจะหาผลคูณในข้อนี้โดยการตั้งคูณแบบนี้เลยนะคะ เรามาเริ่มคูณในหลักส่วน 10 ก่อนนะคะ 9 คูณ 3 ส่วน 10 ได้กี่ส่วน 10 คะ ใช่แล้วค่ะ ได้ 27 ส่วน 10 นะคะ 27 ส่วน 10 ก็คือ 2 หน่วยกับ 7 ส่วน 10 ใช่ไหมคะ เราจะเขียน 7 ในหลักส่วน 10 และทด 2 ในหลักหน่วยค่ะ ต่อไปเราไปคูณในหลักหน่วยกันบ้างนะคะ 9 คูณ 5 หน่วยได้ 45 หน่วยค่ะ รวมกับตัวทดอีก 2 หน่วยเป็น 47 หน่วยค่ะนักเรียน เราจะเขียน 7 ในหลักหน่วย และเขียน 4 ในหลัก 10 แบบนี้นะคะ ดังนั้นค่ะ 5.3 คูณ 9 ได้ผลคูณเท่ากับ 47.7 นั่นเองค่ะ ได้คำตอบแล้วอย่าลืมพิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบกันนะคะ นักเรียนคะ 5.3 ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหน่วยได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนได้ 5 นะคะ และ 9 คูณ 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ 9 คูณ 5 เท่ากับ 45 แสดงว่า 47.7 นะคะ เป็นผลคูณที่ใกล้เคียงกับ 45 เลยใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองอีกสักข้อนะคะนักเรียน ข้อที่ 2 ค่ะ ให้นักเรียนหาผลคูณของ 7.12 คูณ 486 ค่ะนักเรียน เราจะลองมาช่วยกันหาผลคูณของข้อนี้ โดยการตั้งคูณในแนวตั้งแบบนี้เลยนะคะ เนื่องจากการคูณมีสมบัติการสลับที่นะคะ ครูจึงนำ 7.12 ไว้บรรทัดบน และนำ 486 ไว้บรรทัดล่างค่ะ เราไปช่วยกันหาผลคูณพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน ในบรรทัดแรกค่ะ เราจะหาผลคูณของ 6 คูณ 7.12 ค่ะ 6 คูณ 7.12 ได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้ผลคูณเท่ากับ 42.72 ค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปหาผลคูณของ 80 คูณ 7.12 กันบ้างค่ะ 80 คูณ 7.12 ได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ได้ผลคูณเท่ากับ 569.60 ค่ะ และบรรทัดสุดท้ายนะคะนักเรียน 400 คูณ 7.12 ค่ะ ได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ได้ผลคูณเท่ากับ 2,848.00 นะคะ จากนั้นค่ะนักเรียนเราจะนำผลคูณทั้ง 3 บรรทัดนะคะมารวมกัน เมื่อนำมารวมกันแล้ว จะได้ผลบวกเท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ได้ผลบวกเท่ากับ 3,460.32 ค่ะ ดังนั้นนะคะ 7.12 คูณ 486 ได้ผลคูณเท่ากับ 3,460.32 นั่นเองค่ะ ได้คำตอบแล้วเรามาช่วยกันพิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบกันเลยนะคะ นักเรียนคะ 7.12 ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหน่วยได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนได้เป็น 7 นะคะ 486 ล่ะคะ ประมาณค่าได้เท่าไหร่คะ เป็นจำนวนเต็มร้อยค่ะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนประมาณค่าได้อยู่ที่ 500 นะคะ ดังนั้นนะคะ 7 คูณกับ 500 ได้ประมาณกี่ร้อยคะ ได้ประมาณ 3,500 หรือ 3,500 ใช่ไหมคะ แสดงว่า 3,460.32 เป็นคำตอบที่ใกล้เคียงกับ 3,500 เลยใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะคำตอบที่เราคิดได้ในข้อนี้จึงเป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ จากการเรียนผ่านคลิปวิดีโอที่คุณครูได้ให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ สนุกมากเลยใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ ได้ทำแบบฝึกหัดเพื่อฝึกทักษะในการเรียนของตัวเองนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ 2.6 นะคะ เด็กๆ อยู่ที่หน้า 74 นะคะ ถ้าใครทำแล้วเกิดข้อสงสัยนะคะ นักเรียนสามารถกลับมาดูคลิปวิดีโอได้นะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่เข้าใจอีกก็สามารถสอบถามคุณครูได้นะคะ เด็กๆในรายส่วนตัวนะคะ อยากให้นักเรียนมีความตั้งใจนะคะ สักนิดนึงนะคะ เพื่อเราจะได้เป็นเด็กที่เก่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีทักษะเอาไว้ต่อยอดในการเรียนเรื่องต่อๆไป รวมถึงเรียนในชั้นระดับที่สูงขึ้นนะคะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆ เราก็จะมาสรุปความรู้กันนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ ว่าเราได้ความรู้อะไรกันบ้างนะคะ เด็กๆ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ ใช้วิธีการเดียวกันกับการคูณ จำนวนนับกับจำนวนนับนะคะ โดยอาจจะกระจายจำนวนนับตามค่าประจำหลักแล้วนำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่งนะคะ จากนั้นนำผลคูณที่ได้มาบวกกันนะคะ และจะ ได้เห็นข้อสังเกตดังต่อไปนี้นะคะ เด็กๆ ผลคูณของจำนวนนับ กับทศนิยม1ตำแหน่ง ผลคูณก็จะได้เป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ เด็กๆ ผลคูณของจำนวนนับกับทศนิยม2ตำแหน่ง เป็นผลลัพธ์นะคะ เราก็จะได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ เด็กๆ และผลคูณของจำนวนนับคูณกับทศนิยม3ตำแหน่ง ผลลัพธ์ที่เราได้นะคะ เราก็จะได้เป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะคะ เด็กๆ อันนี้คือข้อสังเกตนะคะ แล้วก็บทสรุปนะคะ เด็กๆ อยากให้นักเรียน ทำความเข้าใจกับ ข้อสรุปตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสาระสำคัญ หรือการอธิบายสิ่งต่างๆ ในการที่เราทำแบบฝึกหัดนะคะ ว่าเราจะทำได้อย่างไรนะคะ เด็กๆ ค่ะสำหรับ EP ที่ 11 นี้นะคะ คุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆอาจจะเขียนด้วยดินสอหรือปากกามานะคะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ รบกวนนักเรียนถ่ายรูปส่งกลับมาให้ชัดๆด้วยนะคะ เพื่อการตรวจที่เร็วขึ้นนะคะ เด็กๆสำหรับคุณครูน้ำอ้อยนะคะ ก็ต้องขอฝาก ในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ในปัจจุบันของเราก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะคะ ยังไม่โอเคขึ้นนะคะ อยากฝากให้ทุกคนยัง ช่วยกันเว้นระยะห่างรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ